นี่พี่น้องเอ๋ยโอ้ยอ่อนซ่อนดี เอาย่างไปด้านหน้าตามหาบ่าวแจ๊บโอ้ยมองนี่ก็ตื่นตาตื่นใจ สิ่งหนึ่งที่เห็นคือความสะอาดเด้อพี่น้องครับ ความสะอาดที่มองเห็นและก็สัมผัสได้ ถนนสะอาดแห้ง สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดี ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะสายสีเขียวนะฮะ อยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมองไปด้านล่างจะเห็นบอกเลยว่า มีสถานีรถไฟแล้วก็มีรางรถไฟแล้วก็มีเส้นทางรถนะฮะโอ้ตื่นตาตื่นใจ หลายต่อหลายครั้งแล้วที่บ่าวโบมาเนอกไปอย่างว่ามื้อนี้นัดพ่อครับผู้ใดนะฮะต้อง ติดตามเบิ่งว่าบ่าวโบจะไปหาผู้ใดนะฮะจะไปหา สหายแจ๊บนะครับ แจ๊บสกายเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือรถไฟนะครับรถไฟ บี ที เอส นะฮะมุ่งหน้าไปทาง กรมฐานราบสิบเอ็ดนะครับ จะลงไปด้านล่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะไป หาเพื่อนๆเนาะพี่น้องเอ๋ยเอ้าก่อนสิไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อน โอ้ด้านล่างจะเป็นสายสีชมพู ตรงกลางจะเป็นเส้นทางรถพี่น้องเอ๋ยนะตื่นตาตื่นใจหลายหลายเด้ เราวังมาบาโบจะไปหาบ่าวแจ๊บและนัดพอกันอยู่ใสนะฮะท่านผู้ชมครับ เมื่อลงมาด้านล่างเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปยังสายสีชมพูนะฮะไปศูนย์ราชการนนทบุรี แต่ว่าบ่าวโบจะออกไปทางนี้นะครับเพื่อจะเดินทางไปทางวัด พระศรีมหาธาตุ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว้าว จะเป็นเหมือนอุโมงค์นะครับพี่น้องครับ อุโมงค์แล้วจะมีรถแล่นนะฮะอยู่ใต้อุโมงค์โอ้ สุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์ นี่มุมนี้จะมีรถแล่นลงไปในลอดใต้อุโมงค์นะครับ แต่สิ่งอื่นเหนือใดนะฮะจะไปหาเพื่อนนะครับเพื่อ จะพาเพื่อน รับชมความตื่นเต้นนะฮะของประเทศไทยนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ประเทศที่บอกกันเลยว่า มีคนไทยบอกว่าประเทศไทยกำลังพัฒนา ประเทศที่กำลังพัฒนาขนาดนี้เลยบ่พี่น้องนะฮะ ถ้าพัฒนาแล้วจะขนาดใด มองลงไปด้านล่างพี่น้องไอ้มุมนี้บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจแห้งนะฮะ จะมองเห็นรถไฟ บี ที เอส ที่แล่นมานะครับแล้วจะมองลงไปด้านล่างจะเห็นถนนนะครับพี่น้องครับ โอ้ยนะฮะมุมนี้ก็ มุมนี้ก็ใกล้ ถนนดีขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยโอ้ยอ่อนซ่อนดี เอาย่างไปด้านหน้าตามหาบ่าวแซ่บโอ้ยมองนี่ก็ตื่นตาตื่นใจ สิ่งหนึ่งที่เห็นคือความสะอาดเด้อพี่น้องครับ ความสะอาดที่มองเห็นและก็สัมผัสได้ ถนนสะอาดแห้ง และอีกสิ่งหนึ่งคือสกายวอล์กนะท่านผู้ชมครับสกายวอล์กที่ทอดยาวไปโอ้โห เอาฝั่งนี้ก่อนจากสายสีชมพูลงมา แล้วมาฝั่งนี้จะเป็นสกายวอล์กนะฮะและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอเด้อพี่น้องฮะพี่น้องวันท่านได้เห็นนะฮะนี่คือทางต่างระดับนะครับ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ทุพพลภาคนะครับหรือว่าผู้พิการทางสายตา จะได้สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มุมนี้ยังบ่เคยมาเลยบาโบก็ได้ โอ้โห เอาเบิ่งสักก่อนเบิ่งสักก่อน เบิ่งความเจริญของเมืองไทยเด้อเบิ่งความเจริญของเมืองไทย เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนำบาโบอยู่บ่เนาะหรือว่าบาโบตื่นตาตื่นใจอยู่ผู้เดียว สิ่งนี้คือสิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสิ่งดีเห็นสิ่งดีถ้าดีเราก็ว่าดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ดีเฮาก็ว่าบ่ดีนะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ชัดเจนและก็แจ่มแจ้ง นี่แหละคือประเทศไทย ประเทศที่บอกกันเลยว่ากำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่ง นี่คือตำรวจที่สองที่คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัย บันทึกภาพไว้นะฮะสิ่งใดไม่ดีนี่คือสิ่งที่ จะเป็น สิ่งย้ำเตือนและสิ่งที่บอกกันเลยว่าผูกมัดนะฮะสำหรับผู้คนที่ คิดบ่ดีและหวังร้ายเป็นหลักฐานชิ้นเอกเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้และสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบเห็นแล้วนะฮะ ที่ขาดบ่ได้เลยคือต้องนี่ขยะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราไม่ทิ้งนะฮะ ถ้าเราไม่เก็บเราก็อย่าทิ้งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวบาวโบจะเก็บใส่กระเป๋าไว้แล้วไปทิ้งในสถานที่ที่ เพิ่นจัดเมียนเตรียมไว้เนาะทุกท่านเนาะ โอ้สกายวอล์กอีหยังคือยาวจ้ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ด้านล่างเป็นถนนมุมนี่ ป๊าดอยากให้บ่าวแจ๊บเดี๋ยวมาเห็นเด้บ่าวต้นเอ๋ยบ่าวแจ๊บเอ๋ย โอ้ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ใครมาเห็นแล้วต้องตื่นตาตื่นใจต้องหลอกบอกได้เลยว่าร้องว้าวแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ สาวอนมาเห็นต้องบอกได้เลยว่าว้าวเนี่ยนอกจากถนนที่ตื่นตาตื่นใจยังมีสกายวอล์กที่บอกได้เลยว่าโอ้ ปลอดภัยด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับอ้าว เอาแล้วไงเอาแล้วไง และสิ่งหนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจไปกว่านี้คือถนนถนนพี่น้องเอ๋ยถนนเด้อ บ่แม่นสนามฟุตบอลเด้อเบิ่งน้ำบาบูเนี่ยโอ้โห ทางด่วนก็สะดวกสบายนะฮะ ถือได้ว่าตอนนี้บาบูเองอยู่ตรงหน้าวัดพระศรีมหาธาตุนะฮะหรือว่าเขตพื้นที่เอ่อบางเขนนั่นเองนะพี่น้องเนาะ โอ้โห ถนน ป๊าโธ่ และสิมีบางคนบอกว่าบาวเป็นว่าเป็นบ้าบ่เนาะถ่ายแต่ถนนว่าซั่น และก็สิ่งที่ เห็นอยู่ตรงหน้ากับถนนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยและสิ่งที่สะดวกสบาย คือสกายวอล์กเนาะ และสิ่งที่บอกได้ว่าตื่นตาตื่นใจไปหลายกว่านั้นคือ ความสะอาด นี่เลยวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารนะครับ สาธุสาธุ เดินทางไปต่อครับพี่น้องครับวันนี้จะไปพบพ่อผู้ใดเนาะบ่าวแจ๊บที่นัดไว้ จะถึกใจตกลงปรงใจกัน นัดกันอยู่จุดใด มองใดเด้เนาะมองใดเด้เนาะ อีพ่ออีแม่เอ๋ย โอ้ ป๊าดมุมนี่ ถ้าตรงไปพี่น้องเอ๋ยจะไปสะพานใหม่นะฮะเลี้ยวขวาไปรามอินทราเลี้ยวซ้ายไปถนนวิภาวดี รังสิตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อ่อนซ่อนอีกที่พี่น้องเอ๋ยนะยาวสุดสายตา เหมือนเป็นทางลอดอุโมงค์นะฮะท่านผู้ชมครับ เอ้ย สะอาด อ่อนซ่อนนะครับ เอา จะย่างยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จนไปหอดหม่องลงแล้วก็จะ หอดหม่องที่นัดหมาย บ่าวแจ๊บอยู่บ่องไหนเนาะบ่าวแจ๊บเอ๋ย โอ้โหเบิ่งพื้นพี่น้องเบิ่งพื้น คือสะอาดอย่างแห้ง อ้าวโธ่ มีลิฟต์พร้อมไม่ได้นะพี่น้องครับนี่คืออยากจะบอกกันเลยว่าประเทศไทยนะใส่ใจนะ ทุกรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะลิฟต์สำหรับผู้ทุพพลภาคสำหรับผู้พิการทางแขนขาเนี่ยหรือว่าผู้ที่มีกระเป๋าสัมภาระที่หนักนะคนแก่คนชราคนท้องนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้นี่แหละประเทศไทยเนาะพี่น้องเพิ่นสร้างมาเพิ่นบ่ได้สร้างแบบว่า ให้งามเด้ ให้งามเพียงอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องเบิ่งว่าใช้งานได้หรือบ่นะครับหรือว่าใช้งานอ่ามีประโยชน์สำหรับบุคคลใดแน่นะครับกับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบว่าเพื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดบุคคลเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเฮ็ดแบบ รวมๆเลยท่านผู้ชมครับเป็นแบบภาพรวมเลย โอ้โหยังมียาวไปอีกยาวไปอีก ปะโธ่ มีหัวกันไลเรือนอีกพี่น้อง นี่ ใช่ว่าจังไดประเทศไทยเนาะ โอ้ อ้าวโธ่ ไผว่าประเทศไทยบ่เจริญพี่น้องเอ้ยนะฮะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเนี่ย โอ้ ตั้งแต่ย่างมานี่ขยะบ่เห็นเลยนะ นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ยาวไปเลย โอ้ ตรงไปนี้ก็จะเป็นการไฟฟ้านครหลวงนะครับ นี่สิ่งที่บ่าวโบอัศจรรย์ใจ นี่คือถนนนะครับถนนถนนถนน โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุดยอด เดี๋ยวบาบูจะลงไปตรงบันไดก่อนพี่น้องไปข้างล่างก่อน เห็นถนนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาบ่าวแจ๊บกันขอเนี่ยพี่น้องนำจะเข้าเด้อ ย่างลงมาย่างลงมาตามหาบ่าวแจ๊บ นี่ขยะที่เก็บไว้จะเอาไปถิ่มไว้ในสถานที่ที่ เพิ่นจัดเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สะอาดแท้ นี่คือถนนเนี่ยที่ย่างลงมา ใส่ละบ่าวแจ๊บอยู่ใส่เนาะบ่าวแจ๊บ หาท่านี่ครับบ่าวแจ๊บ นัดแต่ว่าบ่าวแจ๊บมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนของบ่าวแจ๊บเนาะเนี่ย โอ้โหกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาล ที่นี่ประเทศไทยยังมีอีกเยอะมากมายพี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปแต่ละสถานที่ก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ นี่มาเจอแล้วบ่าวแจ๊บ ยังหาบ่าวแจ๊บจนเมื่อย เอ้ยวัดพระศรีมหาธาตุอยู่ตรงนู้นเด้ ฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้น
อ๋อจอดที่ไม่มีที่จอดนะถ้าจะลอง
โอ้ ตัวกันไปตัวนี้ ตัวกันไปตัวนี้ ไปไป ไปแล้วพี่น้องฝากกับเพื่อนคนนี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะทางที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบเด้อพี่น้องก็กริ่งอย่างเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการมากดข่าวโฆษณากันแล้วกันพี่น้องครับวัดพระศรีมหาธาตุอลังการหลายสำบายดีสวัสดีครับโอ้โห